สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ทั่วโลกนะคะตอนนี้ก็นั่งชม Lin Inter อยู่นะคะอยากจะถามว่าสบายดีไหมคะวันนี้ค่ะวันนี้รู้สึกว่าอากาศจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะข้างนอกอากาศจะแบบว่าโอ้โหรัวๆนะคะฝนตกกระหน่ำทั้งวันนะคะวันนี้นะคะวันนี้ก็ได้มาพบ Lin Inter เหมือนเดิมนะคะได้มานั่งคุยกันเหมือนเดิมตรงนี้นะคะ หลินวันนี้ได้ดูข่าวกันไหมคะวันนี้โอ้โห ข่าวลุงพลนะคะโอ้โหสุดยอดนะคะสุดยอดสุดยอด ของความที่ว่า เราอุตส่าห์ชื่นชมเนาะชื่นชมมากเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็ มาแบบว่าปล่อยพฤติกรรมแบบนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรามองเห็นว่าอุ๊ย เฮ้อะไรอย่างเงี้ยทำให้เรามองสองด้านแล้วนะตอนนี้เริ่มมองสองด้านตอนนั้นน่ะ ยังแบบ ยังแบบโอ้โฮให้กำลังใจอยู่แล้วก็ให้ต่อสู้ต่อสู้สู้ๆๆนะคะแต่ตอนนี้มีความรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยมันแม่นบ่แม่นบ่จ๊ะมันแม่นบ่ข้อยว่ามันบ่แม่นเดะนี่เฮ็ดจั่งใดจั่งใดเบิ่งจั่งใดก็บ่แม่นเบิ่งหลายรอบแล้วก็บ่แม่นเบิ่งหลายช่องแล้วก็บ่แม่นอุ๊ยมันก็เลยแบบว่าคันปากตายอุตส่าห์แบบว่า เฮ็ดคลิปลงไปนะโอ๊ยคนเบิ่งก็บ่หลายดอกโชคดีคนเบิ่งบ่หลายเฮ็ดคลิปลงไปบอกว่าอุ๊ยให้กำลังใจแล้วก็ให้ต่อสู้คันแม่นเราบริสุทธิ์ใจอะไรยังไง ต่อสู้ไปแล้วก็ให้มีกำลังใจต่อสู้แม่นบ่คะแบบว่าอะไรยังไงโอ้ชมว่าหล่อเหลาอู้นั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมาเบิ่งข่าวโอ้มาเบิ่งข่าวมื้อนี้ค่ะมีความรู้สึกว่ามันแม่นบ่ล่ะความหล่อ <laughs> ตายแล้ว ความหล่อใจขี้ร้ายบ่เอาเด้อค่ะ บ่ดีบ่ดีค่ะจั่งซี้บ่ดีค่ะออกภาพมาจั่งซี้บ่ดีเลยค่ะจั่งใดก็บ่ดีเพราะว่า สู่สายตา สาธารณชนนี่จั่งใดก็เบิ่งแล้วก็บ่ดีเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วบ่คือเนาะจั่งซี้น่ะคนเราเนี่ยแม้แต่ดังกันขนาดใดก็แล้วแต่เนาะสิมีเงินมีทองขนาดใดแล้วแต่อย่าลืมโตเจ้าของว่ามาจากหม้องใดแต่ก่อนน่ะ เจ้าของอยู่จั่งใดเป็นจั่งใดแม่นบ่ล่ะถูกคนรุมว่ารึคนบ่ว่ารึอะไรยังไง อันสื่อเท่านั้นค่ะที่ว่าช่วยเหลือคุณได้หลายๆหลายๆอย่างเนาะค่ะเขาก็บ่ได้แบบว่าทับถมอะไรยังไงของคุณมากมายนะคะแต่ว่า เบิ่งข่าวมื้อนี้แล้วแบบอื้อฮือ เห็นแล้วแบบว่าพี่น้องอุ๊ยมันบ่แม่นน่ะค่ะเบิ่งจั่งใดก็บ่แม่นเนาะในฐานะที่ว่าเราก็ติดตามเนาะเราก็เบิ่ง โอ้ตายแล้วเป็นไปๆมาๆก็ บ่เข้าใจค่ะเริ่มบ่เข้าใจแล้วนะคะ สื่ออะไรยังไงก็แล้วแต่เนาะค่ะตอนนี้ก็เริ่มแบบบ่เข้าใจเราเริ่มบ่เข้าใจว่าอันอิหยังถูกอิหยังผิดแล้ว <laughs> สื่อสิเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าสิเป็น สื่อออกข่าวช่องใหญ่อิหยังที่ทางประเทศไทยเนาะค่ะแม่เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ แต่ว่าภาพมันฟ้องน่ะค่ะสื่อออกมาน่ะมันโอ้โฮแบบเขาให้ดูความจริงจริงๆเลยอื้อฮือ เบิ่งแล้วแบบว่า <tsk> โอ้โฮพี่น้อง พี่น้องคิดตามนำบ่คิดนำบ่คะเบิ่งเรื่องเพิ่นแล้ว คิดตามนำบ่ เราคิดแล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เนาะ อิหยังซี้น่ะ เนาะ ก็จั่งใดก็แล้วแต่ล่ะเนาะ แบบว่าแล้วแต่ชีวิตชะตาของคนเราเดินทางมาฮอดจั่งซี้แล้ว ก็ต้องแก้ไขเอาเองล่ะ เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้เอาเนาะพี่น้อง ในนามของเราเป็นคนธรรมดาเดินดินผู้หนึ่ง เราสิไปอิหยังมากมายกับ อย่าไปจริงใจอิหยังมากมายกับบางสิ่งบางอย่างที่มันบ่เฮ็ดให้เราก้าวหน้าไปได้จั่งซี้นะ เรามาย้อนเบิ่งแล้ว ย้อนเบิ่งตั้งแต่เลา เอาเว้าเรื่องลุง เรื่องเพิ่นเนาะ ลุงพลนี่ตั้งแต่เลาบ่ทันดัง จนว่าเลาดัง จนว่าสื่อให้ความสนใจ ยูทูบเบอร์ก็ให้ความสนใจ ทุกคนก็เอ็นดูเลาเนาะ บ่แม่นว่าคนในเมืองไทยเอ็นดูเลา คนเมืองนอกก็เอ็นดูเลา แต่ตอนนี้คนเมืองนอกก็นั่งเบิ่งแล้วบัดนี้ คนเมืองนอกนั่งเบิ่ง มีความรู้สึกว่า เอ้ย เริ่มสิแบบว่า เลาเริ่มไร้สาระแล้วแม่นบ่ล่ะ เริ่มไร้สาระอีหลี คันแม่นว่าไปเฮ็ดกับนักข่าวขนาดนั้น มันบ่คือ จั่งใดก็แล้วแต่มันสิบ่คือ จะเป็นคำถามจั่งใดก็แล้วแต่ การสิเป็นคนของประชาชนหรืออะไรยังไง ถ้าอยากเป็นอีหลีมันก็ต้องรับความรำคาญได้ ต้องรับความ รับคำถามได้ทุกคำถาม รับคำติชมได้ทุกอย่าง บ่แม่นว่ารับอิหยังบ่ได้จั่งซี้น่ะ แล้วก็เฮ็ดจั่งซี้มันบ่คือเนาะ อุ๊ย เฮ็ดได้จั่งใดเนาะ อันถามผมแล้วไป ถามผมแล้วไปเนาะ สู จั่งแม่นเนาะ มันบ่แม่นน่ะค่ะ สิถามผมแล้วไป บ่ถามผมแล้วไป แต่ว่าคุณอย่าลืมเดะ คุณเกิดจากสื่อได้ คุณก็ไปจากสื่อได้คือกันค่ะ สิบอกให้ นั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเราอย่าลืมเด้อว่าตัวเราตัวน้อยน้อยผู้เดียว กว่าสิโผล่มาได้จากมาให้สื่อเขาได้เห็นหน้าซุมื้อนี้น่ะ มันบ่แม่นเรื่องธรรมดาเดะ ข้อยยังถือว่าเจ้าเป็นคนมีบุญเดะ ลุงพลเอ้ย แต่มาถึงขนาดนี้แล้ว โอ้ย ข้อยเบิ่งแล้วข้อยมีความรู้สึกว่า ให้พี่น้องตอบเนาะ ตอบกัน เออ จักสิว่าจั่งใด พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทั่วโลก เพราะเราเป็นคนเมืองนอกนั่งเบิ่ง <laughs> หนาวบ่คะ ประเทศลาวหนาวบ่ <laughs> เออ ประเทศลาวกับแฟนคลับเราก็หลายเนาะ อู้ แต่แม่นเนาะสูเนาะ แฟนคลับสิบ่ติดตามก็หลาย แต่เขามาเบิ่งก็หลายหลาย ยอมรับอยู่ แต่ว่าติดตามก็จักว่าหลายบ่หลายเราบ่รู้ แต่ว่าเขามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ โดยข้าน้อยหลายๆ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ทางสหรัฐอเมริกาคือกัน ขอบคุณหลายๆค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณทางฮอลแลนด์คือกันเนาะ ทางประเทศไทยคือกัน จั่งใดก็ลงไว้ซะนี่ ลงจั่งซี้ซะก่อน อันเรื่องลุงพลน่ะค่อยว่ากันเนาะสู โอ๊ย ทักทายวันละนิดจิตแจ่มใส สวัสดีครับ <chuckles>